สวัสดีค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนล นะคะทุกคนวันนี้นกแก้วพามาเช็คราคามะขามหวานค่ะทุกคนเอ่อมะขามสีทองค่ะ นะคะสีทองนะคะทุกคนโอ้โห เยอะมาก นะคะนี่นี่โอ้มะขามทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้พามาดูมะขามนะคะโหดูดิฝักของเขานะคะทุกคนนี่นี่โอ้มะขามปีนี้นะคะเป็นมะขามใหม่นะคะนี่ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนดูดิดูดิดูดิน่ากินมากเลยมะขามค่ะ เอาไปซื้อเอาไปขายเอาไปทำบุญได้หมดเลยนะคะทุกคน มะขามเยอะมาก โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห เป็นสามสิบตะกร้าเลยนะคะทุกคน สามสิบลังเลยค่ะทุกคนมานี่โอ้โหฝักมันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มะขามค่ะมะขาม นู่นนะข้างบนน่ะยิ่งสวยนะคะทุกคนดู ดูฝักของเขานะคะนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะไม่มีเฉพาะมะขามอย่างเดียวนะคะมามาดูความสวยของมะขามแช่อิ่มนะคะนี่ เขาทำอย่างสวยเลยค่ะทุกคนเขาทำเป็นดอกกุหลาบนะคะตัวนี้นี่นี่ ที่ร้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ มะขามนะคะเป็นร้านขายมะขามนะคะบาทนะคะนี่นี่ แพ็คละห้าสิบบาทนะคะนี่ต่อละราคานะคะนี่นี่ อันนี้คือมะขามแกะแล้วนะคะนี่มะขามนี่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 จี๊ดมะขามก็มีนะคะนี่นี่นี่ นี่ สวยๆอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้กระปุกเท่าไหร่ครับ กระปุกละสิบห้าบาทอ๋อยี่สิบห้าบาท อันนี้คือบ๊วยมะขามเหรอ
มะขามรสมะดัน
อ๋อมะขามรสมะดัน อุ้ยนี่ค่ะทุกคนมะขามรสมะดันก็มี นี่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 เดี๋ยวแก้วให้ดูนะคะนี่อันนี้คือมะขามรสมะดันนะคะนี่อันนี้คือมะขามจี๊ดนะคะนี่นี่ มะขามพริกเกลือนะคะนี่นี่ นี่ อันนี้แพ็คละ อันนี้แพ็คละหกสิบบาทนะคะทุกคนถ้าอย่างนี้ห้าสิบบาท อันนี้เป็นกล่องนี้หกสิบนะคะทุกคนนี่นี่เป็นกล่องนี้หกสิบนะคะนี่ อันนี้ห้าสิบอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะทุกคนเป็นดอกกุหลาบอย่างนี้นะคะนี่ แล้วแล้วอย่างนี้ล่ะคะ กล่องละ อันนี้คือกล่องละพันสองกี่กิโลครับ สิบโลพันสอง นี่นะคะถุงละร้อยยี่สิบนะคะทุกคนหนึ่งกิโลนะคะนี่ที่ร้าน พี่เขานะคะนี่ที่ร้านนี้ก็จะมีขายมะขามทั่วๆไปนะคะเยอะๆแยะๆไปหมดเลยนะคะอันนี้เป็นมะขามฝักนะคะนี่จัมโบ้นะคะนี่นี่ นี่นกแก้วเจอมะขามค่ะทุกคน นี่นี่นี่นกแก้วจะให้ดูสวยมาก นี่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 เป็นตะกร้าเลยค่ะทุกคนหูทำได้สวยจังเลย อันนี้ตะกร้าละเท่าไหร่ครับผม
พันสองครับ
อันนี้ก็พันสองเหมือนกันนะคะทุกคนตะกร้าละพันสองนะคะนี่อันนี้คือแกะเม็ดแล้ว อันนี้คือแกะเม็ดแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ยสวยจังเลย สวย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  นี่ซีลพร้อมนะคะ ทุกคนเนี่ยจะมีนี่หน่อยนึงค่ะ นี่ซีลพร้อมเลยนี่ ตัวนี้พันสองนะคะ ตะกร้าหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเป็นฝักเหรอครับ เป็นฝักราคาเท่าไหร่ครับผม
โลละเก้า
โลละเก้าสิบอันนี้คือมะขามต้นปีนี้นะ
ปีนี้
มะขามปีนี้เนาะ อันนี้คือมะขามปีนี้นะคะ ทุกคนนี่ นี่มะขามปีนี้นะคะ แต่ละตะกร้าตะกร้านะคะ โลละเก้าสิบบาทนะคะ แต่ต้องยกตะกร้าเนาะอืมแต่ต้องยกตะกร้านะคะ ทุกคน นี่ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกคนมะขามนะคะนี่ของร้านพี่เขานะคะนี่ นี่มาได้ค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่คือโลละร้อยสามสิบขายปลีกโลละสามสิบบาทนะคะ ทุกคน ใครจะสั่งซื้อสั่งราคาได้นะคะสอบต่อสอบถามเบอร์โทร เบอร์โทร ใช่ร้านไหมคะนะ ได้นำเบอร์แล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเบอร์โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ นี่นี่ นี่ตามนี้เลยค่ะ ทุกคน สนใจมะขามนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ทุกคนที่ร้านพี่เขานะคะ อย่างเป็นข้อนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เขาทองห้าสิบห้า
อันนี้ห้าสิบห้า อันนี้ล่ะ
สี่สิบห้า
อันนี้สี่สิบห้าบาทนะอืม
ณตอนนี้นะ
ตอนนี้เนาะ แต่มันก็ขึ้นอยู่ช่วงเดือนพฤษภาเนาะอ่า เอาง่ายๆเลย ช่วงเดือนพฤษภานะคะ ทุกคนนี่มะขามนะคะนี่ อุ้ยสวยค่ะทุกคนมาซื้อได้ค่ะ มาซื้อได้ นี่เอาไปขายเอาไปเป็นของฝากได้หมดเลยนะคะทุกคนสวยๆอย่างนี้นะคะ โอ้โหสุดยอด นี่นกแต่นกแก้วติดใจอยู่ค่ะทุกคน มาติดใจตัวนี้ นี่ เป็นแพ็คนี่ค่ะทุกคนสวยไหม นี่สวยๆอย่างนี้นะคะ นี่นี่ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ทุกคนสวย นี่นกแก้วชอบตัวนี้ นี่ นกแก้วชอบตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาทำแบบสวยงามมากเลยนะคะนำไปเป็นของฝากได้นะคะ หรือว่าเอาไปจำหน่ายปลีก เออ ก็ได้นะคะ นี่ทุกคนเป็นถุงก็มีนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมทานได้เลยนะคะ นี่ที่ร้านพี่เขานะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ทุกคนมา ใครหิวใครอยากได้เชิญเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นมะขามถุง อันนี้อันนี้ขายถุงเท่าไหร่ครับผม
สามร้อยสี่สิบ
อันนี้คือสามร้อยสี่สิบบาทต่อถุงเนาะ อันนี้คือเป็นมะขามหวานนี่แหละแต่เอาคลุกน้ำตาล
ใช่
นี่นะคะ ทุกคนเป็นมะขามหวานนะคะ แต่คลุกน้ำตาลไว้นะคะ นี่ นี่พร้อมทำกระปุกแล้วนะคะ ตัวนี้พริกเกลือนะคะ นี่ โอ้โหนี่ นี่สวยๆอย่างนี้นะคะ มา ได้เลยนะคะ นี่ นกแก้วพามาสอบถามราคานะนี่ อันนี้ข้ออบนะคะนี่ โอ้นี่ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้คือเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคนติด
ตอนนี้นะ
ใช่ เดือนพฤษภานี่แหละค่ะทุกคนมาติดต่อสอบถามได้นะนี่ ใช่ ราคาราคามะขามไม่นิ่งเนาะ ใช่
ลงแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ พี่เขาบอกว่าขึ้นลงแล้วแต่จังหวะนะคะ ทุกคน อ่า มะขามมะขาม มาได้ค่ะ มาได้ ใครติดต่อสนใจสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่ร้านพี่เขานะคะ สุดยอดไปเลยจ้า คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย